ม่วนอีหลี ขี้เกือบแตก สวัสดีครับ พบกับผมในช่องม่วนอิหลีขี้เกือบแตก มื้อนี้ผมกับพาพี่พาน้องมาเลาะยิงปลาชะโดเด้อครับมื้อนี้ เลาะยิงปลาชะโดนำฮ่องครับมื้อนี้ เป็นฮ่องติดข้างแม่น้ำชี น้ำมันลดนะครับ น้ำมันลด น้ำมันลงแฮง น้ำขึ้นมาเร็ว แล้วก็ลงเร็วนำครับ ผมก็เลยพากันมาเลาะ นี่ครับหมายผม เป็นฮ่องครับ ข้างหน้าตรงนู้นก็เป็นแม่น้ำชีครับ ข้างหน้าตรงนู้นก็เป็นแม่น้ำชี อันนี้ก็ฮ่อง ผมก็นั่งตรงนี้เลยครับนี่ แต่ก็บ่รู้ว่าสิมีแต้มมีผลงานให้พี่ๆ น้าๆ ได้รับชมบ่เด้อครับ มื้อนี้ผมก็มาสามคนนะครับ มาสามคน มากับพรานออง แล้วก็พรานบอมคนหนึ่ง พรานบอมก็มานำครับมื้อนี้ ไปครับ รอลุ้นไปนำกันครับ สิมีแต้มมีผลงานให้พี่ๆ น้าๆ ได้ชมบ่ครับ ไปครับ อยู่ถือบ่ โอ้ ยิงฝ่าวโพดด้วย มันลองน่ะ ลองใต้น้ำน่ะ บ่ปลาโดกับปลาค่ออะ ลองเป็นนวลๆใต้น้ำ วนไปวนมาอยู่บ่ยอมขึ้นเลยว่ะ โอ้ ฝ่าวโพด โอ้ หล่อนเอียนเลยพี่น้องเอ้ย ใจฮ้อนโพด ฮะ โอ้ ใจฮ้อนเกินพี่น้องเอ้ย เสียดาย เสียดาย เอาไหม เอาไหม แต่มันมีลายๆ คือปลาโดนี่แหละ มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว ข้างหน้า นี่ นี่วะ เห็นลองมาแต่ไกลแล้ว นี่ หงายท้อง เล็งไว้ต้องโดนเว้ย รอมันออกจากขอนไม้ <laughs> คอใหญ่ พูนเห็นมันลอยมาแต่ไกลเลย ดึงเอาเลยครับพี่น้องเอ้ย ช่อนใหญ่
Yes!
โอ้โห เห็นมันลอยเข้ามาแต่ใกล้ๆเลย ดำเมื่อมมาเลย โห โห จ่อยแต่ว่า บ่ พูดข่อยเห็นมันลอยมาแต่ข้างนอกเลย เอ้ย มาเลยครับ แต้มแรกแหกหมาน เอ้ย อู้ ยาวแฮง หมาน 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 แนมเห็นลอยเข้ามาแต่ไกลเลย เล็งถ่าเลย มันเลิกแฮง แล้วมันแนมเบิ่งข่อยนะ มันกำลังลอยออกไปพอดี มันขึ้นพอดีเลย หมาน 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 แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย ถืกอยู่ ถืก ค่อใหญ่ บ่นะ ลอยโอดโลดโอดโลด ฮะ บ่นะ ย่างมาวะ อู้ เสียงมันโบกหลายแฮง ฮะ บ่นะ ข่อยย่างขึ้นมาทางพี้แหม หม่องตอนที่เจ้าย่างสัญจรแหม โอ้ เกือบบ่ถืกครับพี่น้อง โอ้ ยิงตามดากมันเลย เห็นแต่ลองมา โอ้ อ้วนแฮง ถืกดาดๆ ครับ นี่ครับ ปลาช่อนใหญ่ หมานหมานหมาน สองแต้มแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ผมก็มาสรุปผลงานให้เบิ่งครับ มื้อนี้ก็เห็นหลายโตอยู่ครับ แต่ผมได้สองแต้มครับ พรานอองก็บ่ได้ยิง พรานบอมยิงผิดครับ ได้ยิงก่อนหมู่แต่ยิงผิด ผมก็เห็นหลายโตอยู่ครับ แต่มันบ่มีจังหวะยิง เครือมันหลาย มันยิงนำฮ่อง อุปสรรคมันก็หลายครับ เครือมันหลาย คลิปนี้ก็มีผลงานมาฝากพี่ๆ น้าๆ ได้สองแต้มครับมื้อนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมแหน่เด้อครับ คลิปหน้าผมสิพาไปเลาะทางใดอีกก็ติดตามกันไว้แหน่เด้อครับ คลิปนี้ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อครับ ขอบคุณครับ ตัวใหญ่อยู่ครับตัวหนึ่ง งามๆ ครับ